เหรียญเงินหน้าทองคำพระครูวิสิตพิทยาคมของอาจารย์วรา จากวัดโพธิ์ทอง กับงานเลี่ยมดีไซน์ในสไตล์แบบยกซุ้มจัดเต็ม เหรียญนี้นะคะ ถือได้ว่าเป็นสุดยอดเหรียญที่จัดสร้างน้อยมากค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์ ซึ่งด้านหลังนั้นนะคะ เป็นท้าวหิรัญพนาศูนย์ ตัวเหรียญเป็นเนื้อเงินลงยาแดงหน้าทองคำค่ะ ถ้ามาเจอเหรียญที่มีคุณภาพจัดเต็มแบบนี้งานเลี่ยมก็ต้องไม่น้อยไปกว่ากันเลยทีเดียวนะคะ เราไปดูกันค่ะว่าลูกค้าท่านนี้สั่งทำดีไซน์แบบนี้เนี่ยเขามี detail อะไรกันบ้างสำหรับใครที่อยากจะได้งานกรอบที่มีความหนามากๆ การเติมเนื้อทองยกซุ้มนี่เป็นอะไรที่ลงตัวมากๆเลยค่ะสำหรับท่านนี้เลือกเม็ดทองไข่ปลาประกบเกลียวคู่ ขนาบรอบกรอบเพิ่ม detail ให้มีความหนาแน่นแบบจุใจค่ะ นอกจาก detail ด้านข้างที่มีขุมพลังความแน่นของกรอบที่มีความหนาแล้วนะคะ ขอบด้านหน้าตัวกรอบนั้นเป็นในสไตล์แบบยกซุ้มหัวสิงค่ะ สลับกับการยกซุ้มแล้วแกะลายนะคะ แผ่นทองด้านหลังเก็บรายละเอียดเรียบร้อย ด้านหน้ามีการปะซุ้มดอกพิกุลและฝังเพชรแบบตัดใบเล่นระดับกันนะคะ อย่างสวยงามถึงสามมุมค่ะ ส่วนด้านบนนะคะ ยกซุ้มทองหนาๆด้วยหัวสิงแล้วปะซุ้มบ่าลงมานะคะ เป็นเกลียวเบาๆ โดยกรอบนี้ใช้น้ำหนักทองมาอยู่ที่ สิบสี่จุดสาม กรัมรวมซิ โดยเลือกใช้เปอร์เซ็นต์ทอง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เต็มส่งงานให้กับลูกค้าค่ะ คุ้มคุณภาพคุ้มราคามากๆสำหรับกรอบนี้ที่จัดไปน้ำหนักร่วมเกือบบาทเลยทีเดียวนะคะ ต้องขอบคุณลูกค้ามากๆที่มาจัดสุดกันที่รักสิริคลองหลวงปทุมธานีค่ะ